กบอลชาเลนจ์ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเปิดบ้านต้อนรับเจอกับ PSV ไอนด์โฮเฟ่น อินเตอร์ไมอามี่ครับ PSV ไอนด์โฮเฟ่น เริ่มเกมกันแล้วนะ PSV เริ่มเคลียร์บอลก่อนเนี่ย ดำครับ เทียแมนครับเทียแมนหนึ่งได้ยิงลูกนี้ครับเข้ามือเลียนเอ็มบัปเป้ครับได้คิเลียนเอ็มบัปเป้กระชากไปแล้วคิเลียนเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ จังหวะนี้ครับ ตั้งมาแบบนี้โรนัลโดชนคานครับออกไปไม่เข้า
งั้นเอางี้ไหม ฉันก็ไม่ต้องจ้างคุณ
โอกาสของอินเตอร์ไมอามี่ครับลูกนี้ไม่เข้านะครับคริสลีโคมาน ให้กับเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่ครับ เลโอเนลเมสซี่ครับยังไปได้ครับเลโอเนลเมสซี่เลโอเนลเมสซี่ครับยิงลูกนี้ครับเซฟ บากาโยโก้ครับ บากาโยโก้ครับจังหวะนี้ขึ้นมาเปิดมาจังหวะนี้ครับ คริสลีโคมานครับให้กับคริสเตียโนโรนัลโดครับจังหวะนี้ได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับจังหวะนี้กระชากไปครับ เรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ1-0ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับนำ PSV ไอโอเฟน
ทั้งแก่ ทั้งขี้เหร่ อ้วนก็อ้วนน้ำหนัก100 กว่าโลเนี่ย
นี่ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับเรียบร้อยครับ
เขาจะไปอยากแต่งงานด้วยอ่ะ ฉันยังสาวยังสวยฉันไม่อยากมีผัวแก่หรอกนะฉันไม่อยากโดนทับตายอ่ะไม่เอาด้วยหรอก
อินเตอร์ไมอามี่ครับเลโอเนลเมสซี่ครับเลโอเนลเมสซี่จังหวะนี้ เลโอเนลเมสซี่ครับยังไปได้ครับเลโอเนลเมสซี่ครับยิงลูกนี้ชนเสาคริสเตียโนโรนัลโดครับจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดโดน แย่งไปยังได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดยืดเยื้อกันจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับจังหวะนี้ แย่งไม่ขาดก็ เรียบร้อยคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับเสร็จเลย2-0ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับนำ PSV ไอนด์โฮเฟ่น ยิงด้วยซ้ายครับคริสเตียโนโรนัลโดครับลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับ เบลลิงแฮม จุดเบลลิงแฮมครับจังหวะนี้ให้กับคริสเตียโนโรนัลโด ล้มไปแล้วไม่ฟาวแต่มาคริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้ครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้ปั่นลูกนี้ครับออกไปครับไม่เข้า เลโอเนลเมสซี่ครับเลโอเนลเมสซี่จังหวะนี้ยังไปได้ครับเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่ครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ เลโอเนลเมสซี่ครับ3-1ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับนำ PSV ไอนด์โฮเฟ่นครับ3-0ครับนี่ครับ เลโอเนลเมสซี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ เลโอเนลเมสซี่มาแล้วครับจังหวะนี้ เปิดวันจังหวะนี้เข้ามือของเล่นเอ็มบัปเป้ครับมาแล้วคิเลียนเอ็มบัปเป้ คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับจังหวะนี้ ยังไปได้ครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับเอาจนได้ครับ4-0ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับนำ PSV ไอนด์โฮเฟ่นครับ4-0แล้วครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับลูกนี้ครับเรียบร้อยเลย แล้วก็จบเกมครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเปิดบ้านเอาชนะ PSV ไอนด์โฮเฟ่นไป4-0นะครับ
ก็ล่ะ